เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะผมวันนี้นะฮะ เราจะมาเปิดไข่ Sleep Sheep Egg กันนะผม หนึ่งร้อย ใบนะครับ ซึ่งแน่นอนนะผมเราไม่ได้เปิดเองอยู่แล้วนะครับ มีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นก็คือ PingBooster นั่นเองนะครับผม หลายๆคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ มันคืออะไรนะผม PingBooster เนี่ยเป็น วี พี เอ็น นะครับ เอาไว้เล่นเกมในต่างประเทศนะฮะอ่ะตัวอย่างเช่น เอ้ย ไอ อาร์ โอ หรือว่า อาร์ โอ ของเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์อย่างเงี้ย ที่ปกติถ้าเราเล่นใช้เน็ตธรรมดาเนี่ย มันโคตร lag เลยนะครับผม แต่ถ้าใช้ PingBooster เนี่ย มันจะลื่นเหมือนอยู่เซิร์ฟไทยเลยนะครับผม แล้วก็เวลาใช้ PingBooster เนี่ย เราจะสามารถสมัครได้นะผม เพราะปกติเนี่ย ไอ อาร์ โอ มันจะแบนนะครับผม คนไทยที่ไปสมัคร ไอ อาร์ โอ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ PingBooster แล้วไปสมัครเนี่ย มันจะสามารถสมัครได้ปกติเลยนะครับ โดยที่เขาไม่แบนเรานะครับ เพราะถือว่าเรามาจากเซิร์ฟ ยู เอส เอ นะครับถ้าใครอยากลองเล่น ไอ อาร์ โอ นะผมลองโหลด PingBooster ไปใช้ได้นะ เขามีให้ทดลองใช้ฟรี สอง วันนะผมไปลองดูก่อนว่า เอ้ย ดีจริงหรือเปล่านะผม Kamonway มันขายของเฉยๆหรือเปล่านะผม แต่บอกไว้เลยนะ ถ้าใครเคยดูผม stream ไอ อาร์ โอ มาก่อนเนี่ย จะรู้ว่า PingBooster เขาดีจริงนะครับ ใช้กับไม่ใช้เนี่ยต่างกันเยอะมากครับผม นอกจาก อาร์ โอ แล้ว PingBooster ยังรองรับเกมอื่นด้วยนะครับผม อ่า อันนี้คือตัวอย่างเกมที่ PingBooster รองรับครับผม อย่างที่บอกไปนะผมว่ามันเป็น วี พี เอ็น ทำให้เราเล่นได้ลื่นขึ้นนะผม เกมอย่าง Apex Legends อย่างเงี้ย หรือว่า Battlefield ครับผม หนึ่งสี่ห้า นะครับผม Dead by Daylight อย่างเงี้ยผม ใครที่อยากได้ลื่นๆนะฮะ .A อย่างเงี้ยผมช่วยได้เหมือนกันนะครับคือไอ้โปรแกรม วี พี เอ็น เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่ลด ping นะผมลด delay จากการส่งข้อมูลหลายๆ hop นะครับ มันจะทำให้อ่าข้อมูลเกมส่งเร็วขึ้นนะฮะ ก็จะทำให้เราเล่นเกมได้ลื่นขึ้นนั่นเองนะครับอ่าอย่างผมเล่น Overwatch เองเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เปิด PingBooster แล้วนะครับ หรือว่าใครที่แบบอ่าเป็นสาวกพี่เอกอย่างเงี้ยครับผม Sea of Thieves ก็ใช้ PingBooster ได้นะผม หรือว่าอีกเกมหนึ่งที่นิยมกันตอนนี้ก็คือ Valorant นะครับ ก็ไปลองดูแล้วกันนะผมว่ามีเกมที่เราเล่นไหมผม ถ้าไม่มีไปติดต่อเพจ PingBooster ได้นะผม เดี๋ยวเขาจะเพิ่มเกมให้นะครับ ใครที่สนใจ PingBooster นะผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม ใครที่ซื้อ สาม เดือนขึ้นไปเนี่ยแล้วใส่โค้ดคำว่า Kamonway เนี่ยจะลดได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าขายกันให้เต็มที่นะครับ เมื่อขายของเสร็จนะฮะกลับเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะผม คือไอ้ไข่ Sleep Sheep Egg เนี่ยมันจะได้ของอ่าหลายๆอันที่น่าสนใจนะผมอ่าอันนี้คือตัวอย่างของทั้งหมดของมันนะครับผมก็เนี่ยแหละดูดีหน่อยก็คือหมวก Vanargand นะผมไอ้ลูกโป่งที่เป็นเดวิลูชิแล้วก็ตัวคอร์สแกะนะครับผมอ่ะมาดูคุณสมบัติของมันกันก่อนดีกว่านะผมถ้าเปิดไข่เลยเนี่ยเดี๋ยวคลิปจะจบไวนะผมเราต้องถ่วงเวลาไว้ก่อนนะครับ เริ่มกันด้วยหมวก Red Hood นะครับผมเป็นหมวกที่มีสล็อตนะครับเพิ่ม critical บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือเป็นน่าจะเป็นหมวกคีที่เพิ่มคีเยอะที่สุดในตอนนี้แล้วล่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอ่านี่คือของ rare มาเลยนะครับผมแล้วก็อันต่อมาก็คือเป็น muff เขียวนะครับ muff นี้เป็น muff กันลมได้นะครับแล้วก็ถ้าตีบวกเนี่ยเราจะกัน damage ระยะไกลได้เพิ่มขึ้นนะครับต่อมาคือ muff แดงนะครับผม muff แดงเนี่ยเป็น muff สะท้อน damage ครับผมกันไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สะท้อน damage ไปก่อนเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็บวกอีกตามการตีบวกคูณสองนะครับผมเช่น muff บวกสิบเนี่ยก็จะกลายเป็นสะท้อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็น muff สะท้อนที่สะท้อนเยอะมากๆในตอนนี้แล้วนะครับแล้วอันต่อมาครับผมก็คือลูกโป่งเดวิลูชินั่นเองครับผมอันนี้เป็นเรียกว่าของเอาใจสายเวทเลยอ่ะเพราะแต่ก่อนมันมีแต่ของสายตีใช่ไหมเช่นหมวกเสืออย่างเงี้ยของสายเวทเริ่มเข้ามาแล้วนะผมมาได้ M Attack บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วถ้าอัพ Int นะครับผมเก้าสิบเก้าจะได้บวกอีกสองเปอร์นะครับถ้าอัพ Int หนึ่งร้อยยี่สิบจะเพิ่มอีกสามเปอร์นะครับผมคือคิดง่ายๆว่าอัพ Int หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะได้ M Attack ไปเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าค่อนข้างแรงนะแล้วก็ถ้าเลี้ยงเดวิลูชิด้วยเนี่ยจะลด skill delay ลง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำให้เราใช้เวทได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ดีมากๆนะ แล้วถ้าสนิทเนี่ยเพิ่มอีกสามก็กลายเป็นลบห้านะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกคอร์สแล้วนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรโดนใจเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดไข่กันดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาซื้อไข่กันก่อนนะครับผมมันซื้อทีเดียวร้อยใบไม่ได้ครับผมเอามาทีละห้าสิบแล้วกันนะครับ ปุ๊บ จัดมา กดปุ้ง เรียบร้อยครับผมการซื้อขายล้มเหลวนะฮะอ่าคือจำนวนชนิดไอเทมมันเยอะเกินไปไงเอาสามสิบก่อนแล้วกันนะครับเบาๆนะฮะนี่ครับผมเต็มๆนะครับสามสิบใบนะครับ Sleep Sheep Egg นะฮะก่อนอื่นเลยนะผมเดี๋ยวเราจะบังด้านบนก่อนนะครับเพราะด้านบนเนี่ยเวลาถ้าผมได้ของเนี่ยมันจะบอกไงว่าได้อะไรครับผมเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะครับดังนั้นเราบังซะนะครับด้านล่างก็เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการบังด้านล่างด้วยนะผมจะได้ไม่ต้องรู้กันนะฮะว่าได้อะไรครับผมให้ร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันสักสิบใบก่อนนะผมเป็นการเรียกน้ำย่อยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพรามของสวมใส่ไม่มีเลยไลเวิร์ดนี่เป็นของผมเองนะฮะ สนิทนะผมส่วนใหญ่เป็น white potion นะเป็น white block นะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อทนการโจมตีกายภาพสามเปอร์นะครับ อันนี้ยาใช้ เอช พี น้อยลงอันนี้เป็นของใหม่นะผม Full Swing K เนี่ยมันเพิ่ม Attack เล็กน้อยนะผมห้าร้อยวินาทีนะครับสิบใบผ่านไปเงียบกริบนะฮะ ต่อมาครับผม เอากดให้หมดเลยแล้วกันนะครับยี่สิบใบนะฮะ มามาดูกัน ปุ๊บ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  เพิ่มเอ้ยมี Shadow Cross อันนึงนะผมมีอันนึงนะฮะเดี๋ยวต้องส่องก่อนนะครับ อ่าไม่มีเลยนะผมอย่างอื่นนี่เป็นไว้ล้วนๆนะครับสามสิบอันผ่านไปขอส่องคอร์สก่อนแล้วกันคอร์สนี้เป็นคอร์สที่เอาไว้กัน Stone Curse ได้นะครับเนี่ยเพิ่มอัตราการ Stone Curse หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อการตีบวกนะฮะสามสิบใบผ่านไปนะครับผมถามว่าเกลือไหมก็เรียกว่าเกลือได้แหละนะครับเพราะมันไม่มีอะไรดีๆที่ต้องใช้เลยคอร์สอันนี้มันก็ไม่ได้คอร์สดีอะไรมากมายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราย้ายที่กันดีกว่านะฮะมาฮะเรามาอยู่กันที่มอลล็อกครับผมถิ่นของ assassin นะครับ เดี๋ยวเรามาที่นี่แหละนะครับถามว่าการสุ่มไข่ครั้งนี้เนี่ยผมหวังอะไรจาก PingBooster นะผมบอกเลยว่าเราหวัง บี เอส บี ครับผม Blacksmith Blessing นะครับเออลืมไปนะผมว่าไข่นี้มันสุ่มหมวก Vanargand ได้นะผมคือหมวก Vanargand เนี่ยถ้าตีบวกเก้ามันจะดีกว่าไลเวิร์ดนะครับผมอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นของ rare ที่หลายๆคนต้องการนะผมแต่บอกเลยว่าผมไม่ต้องการนะครับได้มาเอานะครับ แต่เราอยากได้ Blacksmith Blessing มากกว่าครับผมเอาไปเคาะตีบวกเล่นนะครับ มาครับสามสิบอันผ่านไปนะครับผมขอสักยี่สิบอันละกันนะฮะสาธุนะฮะ ให้มันเด็ดเด็ดโดนโดนสักอันนึงนะปึ๊บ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  หนึ่งสองสามตึกไม้ผีบอสยังไม่มานะครับมี Red Booster เข้ามา ชิงได้คอร์สอีกหนึ่งอันนะครับคอร์สที่ได้ก็คืออันนี้เป็นคอร์สป้องกันการตาบอดนะครับซึ่งถ้าใส่พร้อมกันสามชิ้นแล้วตีบวกมากกว่ายี่สิบขึ้นไปเนี่ยจะกันสถานะตาบอดได้เลยนะครับถือว่าโอเคเหมือนกันนะห้าสิบอันผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับผมสำหรับใครที่อยากหลีกหนีผู้เล่นอัตโนมัตินะครับผมสามารถใช้ วี พี เอ็น ของ PingBooster ทะลุมุดไปได้นะครับเพื่อความสุขในการเล่นของท่านนะครับผมเพราะ ไอ โอ เนี่ยมันค่อนข้างจะโหดร้ายกับบอทแต่เป็นมิตรกับผู้เล่นมากนะครับใครที่เคยไปอยู่แล้วก็น่าจะรู้กันนะครับผมว่าที่นั่นเขาโหดขนาดไหนนะครับแจมกันยังโดนแบนนะครับของเขาดีจริงนะฮะมาครับจัดอีกยี่สิบนะครับมันต้องได้แหละนะทำไมเริ่มปากคอสั่นนะครับเดี๋ยวเรามาพึ่งสายพุทธคุณกันดีกว่านะครับผมสายไสยศาสตร์อาจจะไม่ช่วยนะฮะสายพุทธคุณนี่แหละของดีนะครับนะครับเราไปสายไสยศาสตร์อาจจะไม่รุ่งนะผมมาสายพุทธคุณดีกว่านะผมเมตตามหานิยมนะฮะ หลวงพ่อครับผมขอเด็ดๆนะฮะ มามาดูกันดีกว่านะผมยี่สิบใบ เฮ้ย ของดีของดีนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะครับได้คอร์สหนึ่งอันกับหมวกหนึ่งอันนะฮะ กดก่อนเอาคอร์สก่อนนะครับปึ๊บ คอร์สอันนี้คอร์สเดิมนะครับผมมาดูหมวกกันดีกว่านะฮะ ใช่หรือเปล่าวานากาศปึ๊บ คอร์สใส่ลุง นะครับใส่สิฟริง มุ้งมิ้งกระดิ่งแมวนะฮะอ่ะมาให้เต็มที่เลยลูกนะครับผมสายลุงก็มาปลาก็มีแล้วนะฮะเอาละครับมาพักขายของสักนิดนึงนะผมสำหรับใครที่อยากใช้ PingBooster นะครับผมมันมีแพ็กเกจอยู่สามแพ็กเกจด้วยกันนะครับสามสิบวันเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกนะสำหรับการข้ามไปเล่นเซิร์ฟต่างประเทศได้ในหลายๆเกมนะครับสำหรับเก้าสิบวันเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ตกเดือนละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าถ้าใครแบบเอ้ยอยากได้แพ็กเกจหนึ่งปีนะฮะสามร้อยหกสิบหกวันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมใครคิดว่าแบบเอ้ยเล่นเกมต่างประเทศบ่อยเกม Steam บ่อยเนี่ยก็สามารถใช้แพ็กเกจหนึ่งปีไปเลยก็ได้นะครับกลับมาถึงเรื่องไข่ของเราต่อนะผมเอาให้จบนะครับสามสิบใบนะฮะมาดูกันครับผมว่าสามสิบใบสุดท้ายจะเป็นอย่างไรกันบ้างขอแบบเปิดรวดเดียวหมดเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าสามสิบใบเนี่ยจะมีอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับ เอาละครับผมมาถึงช่วงเวลาตื่นเต้นของคลิปนี้กันแล้วนะครับผมว่าหนึ่งร้อยใบของผมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับรึบออกมานะครับไม้บอสไม่โผล่สักอันนะครับอันที่สองนะครับผมผู้คอร์สชาโดรองเท้าเป็นรองเท้ากัน silence นั่นเองนะครับสรุปแล้วนะครับผมไข่ Sleep Sheep Egg ของผมนะฮะผลประกอบการหนึ่งร้อยใบนะครับก็จะได้คอร์สมาทั้งหมดห้าอันนะครับผมรวมอันที่ใส่ในตัวด้วยนะครับอันนี้คอร์สสายลุงนะฮะแล้วก็จะได้รองเท้ามาหนึ่งอันนะผมแล้วก็คอร์สชุดเกราะอีกสามอันนะฮะแล้วที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกของปั๊มเช่นกล่องไว้แล้วก็ยาต่างๆนั่นเองอ่าก็จบกันไปแล้วนะผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับผม PingBooster นะครับ วี พี เอ็น ของดีระดับโลกนะฮะใครสนใจเนี่ยสามารถกดเข้าไปลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ